นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมทีปาธัมมสรณา สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายาติธัมโมสกจังโสตโพติณ บัดนี้จะได้รับประทานวิสัชนา ธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมศรัทธาความเชื่อและวิริยะความภาคเพียร ของท่านทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัท ให้เจริญงอกงามก้าวหน้าในทางแห่งพระศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดา นั้นเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย กว่าจะยุติลงด้วยเวลา ธรรมเทศนาเป็นปุพพาประลำดับสืบเนื่อง จากธรรมเทศนาเมื่อตอนบ่าย อันเป็นธรรมเทศนา ซึ่งเป็นการชี้แจงให้ท่านทั้งหลายกระทำในใจให้แยบคาย เพื่อความเหมาะสมในการที่จะกระทำอาสาฬหบูชา ซึ่งในธรรมเทศนานั้นมีใจความว่า คำว่าธรรม หมายถึงสิ่งทั้งหลายทั้งปวง คือ สิ่งที่เป็นธรรมชาติ สิ่งที่เป็นกฎของธรรมชาติ สิ่งที่เป็นหน้าที่ที่มนุษย์ต้องประพฤติตามกฎธรรมชาติ และผลลัพธ์อันจะพึงเกิดขึ้นจากการปฏิบัตินั้น เพราะฉะนั้นจึงกล่าวว่า ทั้งเนื้อทั้งตัว เรานี้ก็คือธรรม และสิ่งที่แวดล้อมเราอยู่ทั้งหมดทั้งสิ้นทุกอย่างทุกประการก็คือธรรม แล้วเราก็เป็นคนคดโกง เรียกบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นเพียงธรรมหรือธรรมชาตินั่น ว่าเป็นตัวกูบ้างว่าเป็นตัว ว่าเป็นของของกูบ้าง เมื่อเป็นคนโกง เช่นนี้ก็ต้องถูกทำลงโทษในฐานะที่เป็นคนโกง เพื่อให้มีความทุกข์ เมื่อเป็นดังนี้เราต้องกลายเป็นคนสุจริตไม่คดโกง คืนสิ่งที่ ตูเอาว่าเป็นตัวกูหรือเป็นของกูนั้นให้แก่ธรรมชาติเสีย ให้เป็นเพียงธรรมชาติหรือที่เรียกว่าธรรมในภาษาบาลี เราจึงจะเป็นคน สุจริต บริสุทธิ์ พอที่จะทำอาสาฬหบูชาในวันนี้ได้ ถ้ายังคืนเป็นคนโกง ปล้นเอาของของธรรม มาเป็นตัวกูเป็นของกูแล้ว ก็ไม่เป็นการสมควรเลย ที่จะมาเวียนเทียนประทักษิณบูชาสิ่งที่เรียกว่าธรรม เพราะว่าตนเป็นคนโกงอยู่สดสดร้อนร้อน ต่อสิ่งที่เรียกว่าธรรม ดังนี้ นี้เป็นใจความสำคัญที่ท่านทั้งหลายจะต้องทำในใจไว้ให้ดี ในขณะที่ทำอาสาฬหบูชาโดยเฉพาะคือการเวียนประทักษิณนี้ต้องมีใจที่เป็นธรรม อย่าได้มีตัวกูของกูเหลืออยู่เลย พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ ว่าธรรมทีปาธรรมสรณามีธรรมเป็นที่พึ่ง มีธรรมเป็นที่ระลึกอัตตทีปาอัตตสรณา มีตนเป็นที่พึ่งมีตนเป็นที่ระลึก คำว่าตนในที่นี้หมายถึงธรรม ไม่ใช่ตนชนิดที่เป็นตัวกูหรือเป็นของกู ดังที่รู้สึกกันอยู่ทั่วไป และธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้นท่านตรัสกำชับไว้ว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ ซึ่งแปลว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวง อันใครๆไม่ควรก็ไปยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตัวเราหรือเป็นของเราดังนี้ คำว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็หมายถึงธรรมทุกอย่างทุกประการดังที่กล่าวมาแล้ว ว่าตัวธรรมชาติก็ดี ตัวกฎของธรรมชาติก็ดี หน้าที่ตามกฎธรรมชาติก็ดี ผลลัพธ์มันเกิดจากหน้าที่นั่นก็ดี รวมเรียกว่าธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น แต่ธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นอันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราหรือเป็นของเรา คำว่ายึดมั่นถือมั่นในที่นี้หมายถึงความสำคัญมั่นหมายด้วยความโง่เขลา ว่า เป็นตัวเราหรือเป็นของเรา คำว่ายึดมั่นถือมั่นนั่นก็เป็นคำ ธรรมดาสามัญ ที่ อาจจะเปลี่ยนไปเป็นเรื่องของกิเลสและความทุกข์ก็ได้ หรืออาจจะใช้เป็นเครื่องมือสำหรับดับความทุกข์ก็ได้ ตามธรรมดาคนเราเมื่อยังไม่หลุดพ้นจากกิเลสก็ต้องมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่บ้างเป็นธรรมดา แม้ว่าจะเป็นปุถุชนชั้นดีเพียงไร แม้แต่พระอริยเจ้าชั้นต้นๆก็มีความยึดมั่นถือมั่น แต่ว่าความยึดมั่นถือมั่นนั้น ประกอบด้วยปัญญา รู้ว่าอะไรจะเป็นที่พึ่งแก่ตนได้ ก็ยึดมั่นถือมั่นไว้ในฐานะเป็นที่พึ่งเท่านั้น ไม่ได้ยึดมั่นถึงขนาด ที่ว่าเป็นตัวกูหรือเป็นของของกู ยึดมั่นว่าตัวกูแล้วก็ไม่ยอมใครยกหูชูหาง พูดจา โผงผางไปตามประสาของคนยึดมั่นถือมั่นด้วยอวิชชาด้วยกิเลสตัณหา และยึดมั่นถือมั่น ว่าของกู เงินของกูทองของกูทรัพย์สมบัติของกู อะไรเหล่านี้ เป็นความยึดมั่นถือมั่นด้วยอำนาจของกิเลสตัณหา มากจนถึงกับถูกลิงด่า ดังที่เคยเล่าให้ฟังมาหลายครั้งหลายหนแล้ว ความยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้ เป็นไปเพื่อกิเลสเป็นไปเพื่อความทุกข์ แต่ถ้ายึดมั่นถือมั่นด้วยสติปัญญานั้นเขาไม่เรียกว่ายึดมั่นถือมั่นเช่นยึดมั่นถือมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ของคนแรกยึดถือ อย่างนี้ก็ไม่ควรจะเรียกว่ายึดมั่นถือมั่นแต่ไม่มีคำจะเรียกจึงต้องเรียกว่ายึดมั่นถือมั่น ไปทีก่อน แต่มันต่างกันลิบลับกับการที่ยึดมั่นถือมั่น ด้วยกิเลสตัณหา เปรียบเทียบอย่างอื่นต่อไปอีก พึงรู้ไว้เป็นหลักทั่วๆไปว่า ตัวอย่างเช่นความอยากหรือความต้องการ ถ้าอยากหรือต้องการไปด้วยกิเลสตัณหามีอวิชชาเป็นต้น อย่างนี้ ความอยากนั้นเรียกว่าเป็นกิเลสเป็นความโลภหรือเป็นตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นเครื่องเศร้าหมอง แต่ถ้าหากว่าความอยากหรือความต้องการนั้นประกอบไปด้วยปัญญาเช่นบุคคลได้ฟังธรรมเทศนารู้ตามที่เป็นจริง ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วต้องการจะดับเสียซึ่งความทุกข์อย่างนี้ ความต้องการอันนี้ประกอบด้วยสติปัญญาไม่ประกอบด้วยกิเลสตัณหาความอยากชนิดนี้ ไม่จัดเป็นกิเลส แต่เป็นเครื่องมือสำหรับทำลายกิเลส เรียกว่าความอยากด้วยกัน แต่ความอยากอย่างหนึ่งเป็นตัวกิเลสแท้ความอยากอีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่องมือเพื่อกำจัดกิเลสต่อไป แม้จะมีความทุกข์ยากลำบากบ้างเพราะ ประพฤติปฏิบัติเช่นนั้นก็ไม่เรียกว่าความทุกข์ ที่เกิดมาจากกิเลสตัณหาเลย เมื่อเรารู้ว่าความอยากมีอยู่สองความหมายเช่นนี้แล้วก็รู้ได้ต่อไปว่าแม้คำว่าความยึดมั่นถือมั่นนั่นก็มีอยู่สองความหมายเช่นเดียวกัน